สวัสดีค่ะ ดิฉันยศยามนกรมติ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษานะคะ ซึ่งปกติที่ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษาของเรานะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมจะมีการจัดงานเปิดเมืองไต ชิมอาหารไทยใหญ่ ชมสินค้าท้องถิ่นขึ้น แต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยต้องเลื่อนการจัดกิจกรรมไปก่อน โดยมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาแทนนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Landmark มหัศจรรย์สีสันแห่งโคมล้านนาตะวันตกค่ะ อย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นโคมล้านนาตะวันตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคม สิบหก เหลี่ยม โคมสี่เหลี่ยม โคมดาวนะคะ เราก็จะรวมกันมาอยู่ในงานนี้นะคะ ซึ่งงานนี้ไม่ได้จัดแค่ในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเรากระจายตัวไปจัดที่อำเภอปายและอำเภอแม่สะเรียงด้วยนะคะ ซึ่งช่วงเวลานะคะก็จัดในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจอยากจะมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มีความสงสัยว่าแล้วงานนี้จัดถึงเมื่อไหร่ บอกเลยนะคะว่าจัดถึงปีหน้าค่ะ ไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ นั่นก็คือวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ยังมาเดินเล่นยังมาถ่ายรูปกันได้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ